สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะ คลิปที่แล้วนะคะเมย์ได้สาธิตการทำ กระโปรงชุดสีน้ำเงินชุดนี้ไปนะคะ เป็น กระโปรงกลีบมะเฟืองนะคะ จะเป็น สิบสอง ชิ้นเนาะเมย์ทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าหลายท่านอยากได้วิธีการทำเสื้อช่วงข้างบนด้วยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดเข้ารูปนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะมันจะมีการช้อนเก็บใต้อกนะคะ ซึ่งเราต้องใช้เส้นรอบใต้อกมาช่วยนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะก็ต้องเริ่มตั้งแต่เบสิกแพทเทิร์นนะคะ ที่เราจะบวกหลวมแค่สองเซนเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปดูการทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เราเริ่มจากเบสิกแพทเทิร์นนะคะ แพทเทิร์นเบสิกแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ เมย์ทำบวกหลวมแค่สองเซนนะคะ เพราะว่าชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ค่อนข้างเข้ารูปมากๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมย์จะเริ่มจาก ปิดเกล็ดคอนะคะ พอเราปิดเส้นคอแล้วนะคะ ปิดเกล็ดคอแล้วนะคะ เมย์จะมาทำเส้นใต้อกนะคะ ชุดนี้ มันค่อนข้าง เข้ารูปแล้วก็ช้อนใต้อกเก็บใต้อกนะคะ เมย์จะวัดจากเส้นอกลงมา แปดเซนค่ะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็วัดเส้นใต้อกตรงนี้นะคะ ว่าเราได้กี่เซนนะคะ ช่วงเกล็ดให้เว้นนะคะ ของเมย์รอบใต้อกที่หกสิบเก้านะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบสี่จุดห้า นะคะ ตอนนี้เมย์ได้อยู่ที่ สามสิบหก ค่ะ รอบใต้อกจริงของเมย์ที่ สามสิบสี่จุดห้า เซนนะคะ ที่เราหารสองแล้ว แต่ตัวแพทเทิร์นอยู่ที่ สามสิบหก นะคะ แพทเทิร์นใหญ่กว่าตัว ไซส์เมย์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซน เมย์จะเมย์จะเก็บอีกครึ่งเซนนะคะ เมย์จะเหลือไว้ หนึ่งเซนเป็นเผื่อหลวมนะคะ ค่ะแล้วก็เก็บตรงนี้ประมาณครึ่งเซนนะคะ มันก็จะทำให้ ใต้อกของเราแนบนะคะแต่ถ้าใครถ้าใครเกินเยอะกว่าของเมย์นะคะก็เก็บตรงนี้เข้าได้นะคะ สักครึ่งเซนครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะพอเราทำช่วงใต้อกเสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะมาปิดเกล็ดไหล่นะคะ พอปิดเกล็ดไหล่เรียบร้อยนะคะเราจะมา โค้งคอกันค่ะ โค้งคอนะคะเมย์ก็โค้งประมาณนี้ แล้วก็ขยับไม้บรรทัดแบบ นี้นะคะเส้นคอ เรามาดูช่วงวงแขนช่วงหัวไหล่นะ พอเราได้เส้นคอแล้วนะคะแล้วก็เส้นวงแขนตรงนี้เรียบร้อยนะคะ เมย์จะย้ายเกล็ดนะคะเกล็ด เกล็ดที่เราพับไว้เมื่อตกสักครู่ตรงนี้เมย์ไม่เอาละ เมย์จะย้าย จากตรงนี้ มาไว้ด้านข้างนะคะ แล้วก็เรามาดูชิ้นหลังกันค่ะ ระยะห่างคอเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ พอเรามาร์กจุดได้แล้วนะคะเราก็จะมาโค้งคอกันค่ะโค้งคอหลังกันนะคะ แล้วก็โค้งวงแขนตรงนี้ใหม่นะคะ แล้วก็เมย์จะย้ายเกล็ดด้านหลังอันนี้นะคะมาไว้ด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็คอหลังตรงนี้ ค่อนข้างกว้างเมย์ขอปิด นิดนึงนะคะไม่เยอะมากค่ะ แล้วก็ปิดคอหลังนะคะ แพทเทิร์นเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีเขียวนี่นะคะจะเป็นแพทเทิร์นชิ้นหน้าที่เราได้นะคะ แล้วก็ตัวสีแดง นี้จะเป็นแพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะ ตัวแพทเทิร์นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยการที่เราบวกหลวมแค่สองเซนนะคะ อาจจะไม่ต้องแก้แพทเทิร์นมากนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เส้นรอบใต้อกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ ตัวเสื้อเราเข้ารูปมากขึ้นนะคะ ก็กระชับ ตัวกระชับช่วงช่วงตัวของเราตรงนี้ค่ะ มากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ถามในใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ